ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์คอลัมน์ คิดเขียนคุย โดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลมานำเสนอครับ สมบัติผลัดกันครองคณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหนึ่ง คณะรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งหนึ่งที่รายชื่อนิ่งแล้วในวันนี้ และจะมีการนำขึ้นทูลเกล้าโปรดเกล้าแต่งตั้งภายในสัปดาห์นี้ จะเรียกได้ว่าเป็นคณะรัฐมนตรีตามโมเดลการสืบทอดพันธุกรรมทางการเมืองก็ว่าได้ คือเจ้าของโควต้าไม่สามารถเข้าไปเป็นรัฐมนตรีได้เพราะขาดคุณสมบัติ ก็ส่งเมียเข้าไปเป็นแทน พอคิดอีกทีเมียมีหลายคนจะส่งคนใดคนหนึ่งเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแทนก็กลัวบ้านแตกเลยต้องส่งน้องเข้าไปแทน บางรายมีปัญหากับน้องเมื่อไม่เห็นมีใครก็ส่งลูกที่เป็นสายเลือดเข้าไปแทน หรือบางรายจะส่งเมียเข้าไปแทนก็มีปัญหาจะส่งน้องชายก็มีปัญหาและจะส่งลูกก็มีปัญหาอีกก็เลยต้องส่งพ่อเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแทน สรุปก็คือ ตัวเองเป็นรัฐมนตรีไม่ได้ก็ให้ลูกเมียญาติพี่น้องเป็นแทน ตำแหน่งรัฐมนตรีของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งจึงกลายเป็นสมบัติส่วนตัวเป็นสมบัติผลัดกันครองและเป็นมรดกตกทอด ซึ่งถ้าพูดได้ชัดก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีของรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งชุดนี้เป็นเรื่องของการสืบสันดาน หากมองในภาพรวมทั้งหมด รัฐบาลที่อ้างว่าเป็นรัฐบาลประชาธิปไตยเพราะมาจากการเลือกตั้งนั้น แม้จะไม่ได้สืบทอดอำนาจเหมือนรัฐบาลที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นรัฐบาลเผด็จการ แต่กลับยิ่งร้ายกว่าเพราะเป็นการสืบสันดานเพื่อครอบครองตำแหน่งรัฐมนตรีที่ถูกตีตราจองว่าเป็นมรดกของโคตรเหง้าวงตระกูล แต่ถ้าฟังนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีที่ถูกบิดาครอบครองให้สัมภาษณ์สื่อแล้ว เหมือนหนังคนละม้วน โดยผู้สื่อข่าวถามว่ายึดหลักอะไรในการฟอร์มคณะรัฐมนตรีครั้งนี้ คุณหนูอุ๊งอิ๊งตอบแบบผู้สื่อข่าวถามไม่ตรงปกว่า คิดว่าอยากเห็นอะไรมากกว่าจากผลงานคนที่เลือกมาจะได้ทำต่อ รวมไปถึงคนที่คงไว้คงเดิมเห็นถึงศักยภาพอยู่แล้วว่าใครพร้อมจะทำงาน หลังจากอยู่ในพรรคมากกว่า3ปี เห็นว่าแต่ละคนใครประมาณไหนอย่างไร จริงๆแล้วอยากชนะเหมือนที่คุณพ่อชนะ377เสียง เราจะได้ให้ทุกคนมีทุกตำแหน่งแต่มันก็ได้แค่ปริมาณหนึ่งก็ช่วยกันของพรรคอื่นก็มีด้วย ก็ได้ให้ทุกคนได้แสดงความสามารถด้วย ใครที่ไม่เข้าใจปูมหลัง ฟังคุณหนูอุ๊งอิ๊งตอบแล้วก็จะงง เพราะคำถามก็ชัดและกระชับไม่ซับซ้อน แต่ถ้าใครที่รู้ปูมหลังและเห็นเธอมาตั้งแต่สมัยที่สอบเอนทรานซ์เข้าคณะรัฐศาสตร์จุฬาก็จะไม่งงงวย เนื่องจากนายกรัฐมนตรีที่มีวันนี้เพราะพ่อให้คนนี้เหมือนมะม่วงบ่มแก๊สไม่ใช่มะม่วงที่สุกโดยธรรมชาติ มะม่วงที่สุกโดยธรรมชาติต้องรอเวลาตามวงรอบของมันจึงจะสมบูรณ์ ทั้งสีผิวที่ชวนให้น่ากินและรสชาติที่หอมหวานตามธรรมชาติของมะม่วง แต่นางสาวแพทองธารเหมือนมะม่วงบ่มแก๊ส เพราะบิดาของเธอคือนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเลี้ยวหน้ามองหลังแล้วไม่เห็นใคร ก็เลยเชิดลูกสาวที่มีความรู้ความสามารถไม่ถึงและอ่อนด้อยประสบการณ์ ไม่เคยเป็นที่ปรากฏว่าประสบความสำเร็จในด้านการบริหารธุรกิจมาก่อน นอกจากเป็นเจ้าของบริษัทกงสีของตระกูลชินวัตรที่มีคุณหญิงพจมานดามาพงศ์ผู้เป็นมารดาคอยกางปีกคุ้มอยู่ข้างหลัง อีกทั้งพรรษาการเมืองของแพทองธารก็ยังอ่อนจากหัวหน้าครอบครัวพรรคเพื่อไทย ในช่วงหาเสียงเลือกตั้ง และเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ก็ขยับขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหลังการเลือกตั้ง พร้อมกับการถูกเชิดให้กำกับดูแลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ในคณะรัฐบาลของเศรษฐาทวีสินที่จนบัดนี้ก็ยังไม่เห็นว่ามีผลงานอะไรเป็นที่ประจักษ์ หลังจากผลาญงบประมาณแผ่นดินไปแล้วกว่า 5,000 ล้านบาทสำหรับใช้ในโครงการนี้ จากที่คุณหนูอุ๊งอิ๊งประโคมโหมข่าวตั้งแต่แรกเริ่มว่าซอฟต์พาวเวอร์จะทำให้ประเทศไทยเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์และจะสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้แก่ประเทศไม่น้อยกว่า 4 ล้านล้านบาท ดังนั้น คุณหนูอุ๊งอิ๊งแพทองธารจึงถือเป็นตัวอย่างแรกของรัฐบาลสืบสันดานชุดนี้ เพราะเมื่อพ่อเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ได้ ก็ส่งลูกสาวเข้าไปนั่งเก้าอี้แทนเหมือนมรดกตกทอดของโคตรเหง้าวงตระกูล ซึ่งเวลานี้จะเห็นลักษณะเด่นประการเดียวของเธอคือเสื้อผ้าหน้าผมแต่งตัวเฉิดฉายด้วยชุดหรูแบรนด์เนมราคาแพงจากต่างประเทศเข้ามาที่อาคารชินวัตร 3 ทุกวัน โดยที่ไม่มีใครเห็นว่าที่ประชุมลับในตึกแห่งนี้ในแต่ละวันมีใครเป็นผู้บงการ ตัวอย่างต่อมาก็คือกรณีของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ที่ชื่อเป็นเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ แต่ตัวและหัวใจที่เมื่อก่อนเคยมอบให้พลเอกประวิตรในฐานะนายก็เปลี่ยนมือมามอบให้ทักษิณกำไว้ในเวลานี้เป็นภาพสะท้อนให้เห็นได้ชัดเจน เมื่อตัวของร้อยเอกธรรมนัสเป็นเองไม่ได้เพราะคุณสมบัติไม่น่าจะผ่านเรื่องจริยธรรมจากประวัติแต่หนหลัง ที่เคยติดคุกคดีค้ายาเสพติดในประเทศออสเตรเลีย ก็ส่งน้องชายคืออัคราพรหมเผ่าเข้าไปเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรโดยใช้โควต้าคนนอกของพรรคเพื่อไทย นอกจากนั้นตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรที่เป็นโควต้าของตนเองร้อยเอกธรรมนัสก็ส่งมอบเหมือนมอบมรดกให้นางนฤมลพินโยสินวัตรหัวหน้าพรรคกล้าธรรมเข้าไปเป็นรัฐมนตรีแทน ซึ่งนางนฤมลหรือมีชื่อเล่นว่าแหม่มเจ้าของฉายาบิ๊กอายเพราะใส่คอนแทคเลนส์ที่ทำให้ตาดูวิงวิงปิงปิง เป็นหัวหน้าพรรคกล้าธรรมที่ไม่มีสสในสภาแม้แต่คนเดียว โดยที่ใครก็รู้ว่าพรรคกล้าธรรมถูกตั้งขึ้นมาก็เพื่อเตรียมไว้รองรับกลุ่มสสในกวนของร้อยเอกธรรมนัสหากถูกขับออกจากพรรคพลังประชารัฐ รัฐมนตรีอีกตำแหน่งหนึ่งที่เหมือนเป็นมรดกตกทอดของการสืบทอดพันธุกรรมคือตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ที่นายอรรถกรศิริลัทธยากรสสฉะเชิงเทราพรรคพลังประชารัฐ และอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรซึ่งสังกัดกลุ่มกวนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า มอบให้นายอิทธิศิริลัทธยากรผู้เป็นบิดานั่งเก้าอี้แทน และล่าสุดที่ทำให้โผการแต่งตั้งรัฐมนตรีในคณะรัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งนิ่งแบบ final ตามภาษาพูดของนางสาวแพทองธารก็คือ การถอนตัวของนายชาดาไทยเศรษฐ์จากตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยตามโควต้าของพรรคภูมิใจไทย โดยเสนอชื่อนางสาวชาบิดาไทยเศรษฐ์บุตรสาวเข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยแทนตนเอง นายชาดาไทยเศรษฐ์ได้ชื่อว่าเป็นผู้กว้างขวางของจังหวัดอุทัยธานี เจ้าของฉายาเจ้าพ่อแห่งลุ่มน้ำสแกกลัง ประเภทนักเลงใจกว้างใจใหญ่ ในปี 2546 เคยถูกจับกุมในข้อหาจ้างวานฆ่านายสมเกียรติจันหิรัน เลขานุการของนายประแสงมงคลสิริอดีตสสจังหวัดอุทัยธานีพรรคไทยรักไทย ซึ่งคดีนี้ศาลพิพากษายกฟ้องในปี 2548 หลังจากนั้นก็เคยถูกจับกุมในปี 2545 คดีจ้างวานฆ่านางนิตยาเพทายบรรลือนักธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง และศาลยกฟ้องอีกเช่นเดียวกัน แต่อย่างว่ารัฐบาลอุ๊งอิ๊งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นรัฐบาลคุณพ่อจัดให้ จะต้องเคลียร์และเคลียร์อะไรที่กลายเป็นปัญหาอันนำไปสู่จุดจบของแพทองธารชินวัตรเฉกเช่นเศรษฐาทวีสิน จึงต้องมีการตัดไฟแต่ต้นลมในทุกทางให้หมดสิ้น รุ่งเรืองปรีชากุล Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.